กาที่สองค่ะคุณตาเริ่มเก็บอีกแล้วกาที่สอง วิธีการเก็บนี่ต้องเอาแบบแบบไหนคะแบบ
ก็ ถ้าจะให้เหมาะก็ขนาดนี้พอดีครับนี่
ประมาณ
นี่
ประมาณคุณตาว่าประมาณขนาดนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ ตลาดต้องการขนาดนี้
อ๋อ
กำลังสวยเลย
กำลังสวยกำลัง
ถ้าโรงเรียนโรงเรียน
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มื่อนี้กสิพามาชมสวนของคุณตาละเนาะค่ะเนาะ
เอ่อ วีระฟาร์มเห็ดครับ
พิกัดอยู่ที่
บ้านดงยอดครับ
บ้านดงย่อ
หมู่ที่สามตำบลประเพียบ
โอเคค่ะมื่อนี้คุณตาจะพามาเบิงอ่า ฟาร์มเห็ดเนาะค่ะเนาะของคุณตาเอง
ครับ
อันนี้
อันนี้อันนี้นะครับเอ่อเป็นก้อนเชื้อเดินใหม่นะครับเดินเชื้อนะครับ
เป็นก้อนเชื้อเดินใหม่
ครับกำลังเดินได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ
ประมาณ ประมาณหนึ่งอาทิตย์เนาะค่ะเนาะอืม
ครับ ก็ใช้เวลาประมาณสามสิบวันในการเดินเชื้อนะครับ
โอ้สามสิบวันเนาะค่ะเนาะ
ครับก็จะเปิดดอกได้
เปิดดอกได้
ตัวนี้เป็นเป็นเห็ดนางลม
เห็ดนางรม
ครับนางลมแล้วฝั่งนี้เป็นนางฟ้า นางฟ้าภูฐาน
อ๋อ นางฟ้าภูฐานเนาะค่ะเนาะ
ครับนางฟ้าภูฐานตัวนี้
ประมาณประมาณต้นปานไหนคะเด็ดเปิดอันนี้ค่ะ
ประมาณสามสิบวันครับ
สามสิบวันเปิดเนาะค่ะเนาะอันนี้คือ อันนี้ได้ประมาณ
ประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ
หนึ่งอาทิตย์เอาหนึ่งอาทิตย์จ้ะประมาณหนึ่งอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ
มีอยู่ด้วยล่ะ
เดี๋ยวคุณตาสิพามาเบิงอันนี้คือเริ่มเริ่มทำแล้วนี่นี่เรือนที่สอง
มาดูลงต่อไปนะครับ
นี่คือเรือนเรือนต่อไปจ้ะ
ตัวนี้จะโละแล้ว
อันนี้คือสิโลแล้วเนาะค่ะเนาะอันนี้คุณตาว่าคือสิโลแล้ว อันนี้คือเรือนที่สอง อันนี้คือจะโละนี่คือคุณตาจัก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 เดือนค่ะถึงได้โละคะ
ไอ้ตัวนั้นห้าเดือนแล้วครับ
ตัวนั้นห้าเดือน
ตัวนี้เห็ดสี่เดือนนะครับ
อันนี้เห็ดสี่เดือนค่ะคุณตาว่าสี่เดือนขออนุญาต
ครับสี่เดือนครับ ก็จะใช้ได้อีกประมาณหนึ่งเดือน
สี่เดือนยังดกอยู่นั่นน่ะนะ
โอ้
ครับ
คุณตาว่าอีกประมาณ
ก็
สี่เดือนยังดก
จะโละออกครับตัวนี้
โอ้โห มีแต่ดอกงามๆพี่น้องมีแต่ดอกงามๆขนาดว่าเพิ่นสิโละ
เป็นเห็ดนางรมครับ
อันนี้เป็นทางเป็นเห็ดนางรมเนาะค่ะเนาะ อันนี้ขอมันเหมือนแน่ค่ะขอโทษขออภัยเลยค่ะเด้อดอกใหญ่ๆพี่น้อง
ยังบ่รู้คงหูจาก
อ๋อ
คงหูจากข่อยมันนี่แหละ
หลายอีหลีพี่น้องหลายหลายอีหลี ขนาดว่ากำลังโละเนาะพี่น้องเนาะกำลัง ยังงามอยู่ค่ะยังมีแต่ดอกอ้วนใหญ่ๆค่ะพี่น้องว่า
ตัวนี้ก็สี่เดือนเหมือนกัน
อืม อันนี้อันนี้อะไรอายุเขาประมาณห้าเดือนเนาะค่ะเนาะ
ใช้เวลาเก็บประมาณห้าเดือน
ห้าเดือน
ครับใช้เวลาเก็บ
มันมามาเบิ่ง
เก็บดอกประมาณห้าเดือน
ลองที่สามของคุณตาละค่ะของคุณ
ตัวนี้
อันนี้กี่เดือนคุณตา
อันนี้สี่เดือนเหมือนกัน
ตัวนี้ก็สี่เดือนเหมือนกันครับ
อันนี้ก็สี่เดือนเหมือนกันค่ะอันนี้สี่เดือนพน
อืม
จะใช้เวลาเก็บดอกประมาณห้าเดือน
สี่เดือน โอ้ระยะยาวห้าเดือนเนาะค่ะเนาะ
อ๋อ
ตาว่า
ลุงก็ทำตลอด
อันนี้คุณตาคือเฮ็ดตลอดมันบ่คะเฮ็ดทั้งปีเลยเด้อค่ะเด้ออันนี้
เฮ็ดตลอด ทั้งปีทั้งปี
เฮ็ดทั้งปีเลยค่ะคุณตาเป็นเป็นอาชีพเสริมเป็นอาชีพหลักเลยล่ะค่ะเฮ็ดทั้งปี โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปส้มอีกสวนหนึ่งของคุณตาเนาะค่ะเนาะ สวนสวนลงนี่กับป้าคุณตาว่าประมาณสองเดือนเนาะค่ะเนาะ
ตัวนี้
ตัวนี้สองเดือนอายุสองเดือนโอ้พี่น้องค่ะหลาย
อายุสองเดือนแล้ว
ดูมันถ่ายจ้องจังเลย
อีหลีค่ะ งามคักอีหลีพี่น้อง โอ้ย อวบๆขาวๆงามๆเลยค่ะเนาะ
ไปดูตอนลุงเก็บ
งามแฮง ตอนเช้าคุณตานี่เก็บทุกมื้อเลยบ่คะ
จะเก็บช่วงประมาณตีสามรอบหนึ่ง
ลุงต้องล้นจักหน่อยหรอก
อ๋อ
อย่าล้นมากรูมันจะใหญ่ ถ้าขยาย
เฮ้ยนี่เปิดไม่พร้อมกันต้องเปิดไล่งั้นมันไม่ทัน
อืมจ้ะ
เป็นเดือนไม่ทันต้องเปิด
เดี๋ยวมาเบิ่งคุณตาเก็บเห็ดกันเนาะค่ะเนาะว่าเห็ดจังไหนวิธีการเก็บมันเก็บจังไหนเนาะค่ะเนาะ
ทีละแถบละแถบ เก็บง่ายๆแค่ดึงเลยครับเนี่ย
เก็บวิธีการเก็บก็คือคุณตาว่าเก็บง่ายๆค่ะเก็บดึงขึ้นมาเลยค่ะ
ดึงดึงเลยครับ
ดึง ดึงดึงสิเลยบอกอ๋อคุณตา
ดึงออกง่ายครับ เป็นเก็บครั้งที่สองสำหรับวันนี้นะครับ
โอ้วันนี้เก็บครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
วันหนึ่งเก็บกี่กี่ครั้งคะคุณตา
วันละสามครั้งครับ
วันละสามครั้งนะคะครั้งหนึ่งได้ประมาณกี่โลคะคุณตา
ก็ สิบห้าโลยี่สิบโล
สิบห้าโลยี่สิบโลคุณตาว่ะ
แต่วันก็เฉลี่ยยี่สิบสามสิบโล
โอ้อย่างนี้ทุกวันเลยบอกคะคุณตาทุกวันแล้วก็ตลอดปีด้วยใช่ไหมคะ
ครับทุกวัน ตลอดปี
โอ้ ทีนี้เวลาไปขายล่ะคะคุณตามีคน
ไปขายมีมีร้านรับซื้อครับกับ
มีร้านรับซื้อ
ร้านส่งประจำ
โอ้มีร้านรับส่งประจำเนาะค่ะเนาะ
ราคากิโลกิโลกิโลละหกสิบห้าบาท
เห็ดสวยๆ กิโลละหกสิบห้าบาท ตอนนี้นะคะเนาะ
มีดอยู่ไหน
ก็จะมีคนมารับซื้อค่ะ วิธีการเก็บกับแบบนี้เนาะค่ะเนาะแล้วตัดเส้นอันเก็บเสร็จแล้วคุณตาเดี๋ยวไปไปตัดบอหรือว่าชักโอ้ตัดนิดนึงเนาะค่ะเนาะ
ได้ตัดเนี่ยนี้ ตัดก่อนครับตัดแล้วมันจุถุง
ตัดก่อน เบิ่งพี่น้องเบิ่งอุ้ยงามค่ะ อ๋อเห็ดสดๆใหม่ๆเนาะค่ะเนาะ ตาพาเก็บเห็ดค่ะ สวยเยอะ
ประหลัดเคยมาดูโรงลุงยัง
บังเอิญป้ายหน้าบ้านหน้าทางเข้าอ่ะมันซีดหมดแล้วยังไม่ได้ไปทำใหม่
อ๋อ ก็คือมีมีมีคนมาสั่งทุกวันแล้วก็มีออเดอร์ทุกวันเนาะค่ะเนาะ
มีออเดอร์ทุกวัน
มีออเดอร์ทุกวันตาม พี่น้อง โอ้ยมัน อวบใหญ่ๆค่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจกะ มาเยี่ยมมาชมได้เนาะค่ะเนาะผู้ใดอยากสั่งดักได้กะคุณตามีเบอร์โทรบ่คะ
มีครับศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
แปดห้าแปด
แปดห้าแปด
เก้าห้าหกสาม
เก้าห้าหกสามค่ะฟาร์มคุณตาละเนาะค่ะเนาะ สนใจสั่งเห็ดสดๆได้เด้อค่ะเนาะมีงานมีเทศกาลหยังกะ มาเยี่ยมมาชมได้เนาะค่ะเนาะมาสั่งได้ สดๆทุกวันเก็บทุกวัน โอเควิธีการเก็บพอเก็บเสร็จปุ๊บก็
มาเบิ่งเห็ด
ตาก็จะเอามาไว้
มาลุงหนิงเนี่ย
อ๋อใส่ตะกร้าไว้เนาะค่ะเนาะ
เอาเอาเดี๋ยวค่ะแป๊บหนึ่ง
อืมกาที่สองค่ะคุณตาเริ่มเก็บอีกแล้วกาที่สอง วิธีการเก็บนี่ต้องเอาแบบแบบไหนคะแบบ
ก็ ถ้าจะให้เหมาะก็ขนาดนี้พอดีครับเนี่ย
ประมาณ
นี่
ประมาณคุณตาว่าประมาณขนาดนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ ตลาดต้องการขนาดนี้
อ๋อ
กำลังสวยเลย
กำลังสวยกำลัง
ถ้าโรงเรียนโรงเรียนจะเป็นขนาดนี้
ถ้าเป็นไซส์นี้จะเป็นไซส์ของโรงเรียนโรงเรียนนักเรียนนะคะเนาะ
โรงเรียนนักเรียนนะ ก็มีออเดอร์ของโรงเรียนด้วย
โอ้คุณตาว่ามีออเดอร์ของโรงเรียนด้วย
อาหารกลางวันนักเรียน
อาหารกลางวัน มาสั่งทุกวันบ่ตาของโรงเรียนน่ะ
อาทิตย์ก็ประมาณห้าสิบโล
โอ
โรงเรียน้
อาทิตย์ละห้าสิบโล อ๋อ มันจะดอกงามๆพี่น้อง แล้วเสื้อเฮ็ดเสื้อหยังไหนคุณตาเอามาแต่ไสคะ
เชื้อเห็ดสั่งครับครับ
โอ้เห็ดสั่งเนาะค่ะเนาะ ซื้อเห็ดสั่งเอง อันนี้เฮ็ดได้จักปีแล้วคะก่อตั้งมานี่ปะ
เฮ็ดมาสามปีแล้วครับเนี่ย
สามปีแล้วเนาะค่ะเนาะ สามปีแล้ว
ลุงจะทำเห็ดหอมไหมเนี่ย
อันนี้คือเห็ดเห็ดอย่างเดียวเลยบ่คะมีแต่เห็ด
มีนางลมครับนางลม
มีนางรมอย่างเดียว
นางลม
นางลมภูฐาน
เอ่อไอ้ส่วนนางฟ้าภูฐานกำลังเดินเชื้ออยู่
อ๋อ
เพราะว่าตัวนี้มันมันแข็งแรงต่อโลก
อันนี้แข็งแรงต่อโรคนะคะเนาะ วิอ่า ถ้าหน้าหนาวหน้าร้อนหน้าหยังสิวะบ่บ่มีอุปสรรคมันบ่คะหรือจั่งใด
หน้าร้อนก็ต้องทำอุณหภูมิลดน้ำบ่อยๆครับ
อ๋อ วิธีการรดน้ำล่ะคะก็คือ
ก็ใช้สปริงเกอร์ก็ได้ใช้ฉีดเอาเลยก็ได้ครับ
อ๋อ ใช้สปริงเกอร์ใช้ฉีดเอาก็ได้เนาะตาว่า เฉลี่ยมื้อหนึ่งตกจักกิโลคะคุณตา
ไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้ากิโลครับ
ไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้ากิโลเนาะค่ะเนาะก็กิโลละหกสิบบาท ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ ที่ดีมากๆเลยเนาะค่ะเนาะ สามารถ เลี้ยง อยู่ได้แบบสบายเลยล่ะค่ะ
วันนี้ก็สามสิบกิโล
โอ้ ตาเก็บแป๊บเดียวจ้ะเต็มกระตาแล้ว โอ้ยผัก งามแห้งพี่น้อง งามงาม อ่อน อืม
ตัวนี้ตัวเมื่อเช้านี้ก็ได้แล้วยี่สิบกิโล
โอ้เมื่อเช้าเก็บได้แล้ว
เมื่อเช้าเก็บไปแล้วสิบสองโล
ค่ะ อันนี้คือรอบ
รอบที่สอง
รอบที่สอง โอเคค่ะ
รอบเย็นก็ประมาณสักหกโมงถึงสองทุ่ม
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับเวลาว่างที่จะมา
ค่ะ อ๋อ งามคักพี่น้อง งามคักเห็ด เห็ด อืม
ตัวนี้ดอกมันใหญ่หน่อย
แล้วดอกใหญ่พี่น้อง โอ้ย งามแห้งพี่น้อง อันนี้คือเก็บใส่ถุงเตรียมรอขายเนาะค่ะเนาะชั่งกิโลขาย
อันนี้ก็สั่งแล้ว
อันนี้มีลูกค้ามาออเดอร์สั่งแล้วเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้คือการเป็นการชั่งกิโลขายเนาะค่ะเนาะ
อันนี้ยังไม่ได้ตัดขา
อันนี้ยังไม่ได้ตัด
ยังไม่ อันนี้ อันนี้บ่ได้ตัดขาเด้อค่ะเด้อ
ถ้าถ้าที่เรียบร้อยแล้วอยู่ที่บ้าน
อ๋อ
นี่ไง
อันนี้คนสั่งบ่คะคุณตา
นี่ไง
อ๋อ คนนี้สั่งค่ะ
จะเอา
อ๋อ มีมีลูกค้ามานั่งรอแล้วค่ะ มีลูกค้ามานั่งรอสั่งแล้วค่ะ
อืม
จักโลทั้งหมดคะ
สี่โล
เอาสี่โล
เอาทั้งหมด สี่โลเนาะค่ะเนาะ
สั่งแล้วไง
โอเคค่ะมื้อนี้ก็จั่งใดก็ขอขอบคุณคุณตาละเนาะค่ะเนาะที่อำนวยความสะดวกให้ได้มาถ่ายทำขอบคุณคุณตามากเนาะค่ะเนาะจั่งใดก็สิทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปเนาะค่ะผู้ใดสนใจหรือว่าจั่งใดก็โทรสอบถามมาได้เนาะค่ะเนาะวันนี้ก็ขอจบคลิปได้เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ